สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้ชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ องค์นี้ได้เนื้อสวยนะครับพระจะ เป็นดูเป็นเส้นด้ายเล็กนะนะฮะตัดชิดนะครับ น่ารักดีครับ เนื้อจัดหลังสวยนะครับ พระดูดีนะครับ เอฟ ซี บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายเล็กครับ นี่ฮะ เปิดแบ่งปันนะครับ สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะครับผม เบาๆเบาๆนะครับ ดูแล้วชอบ ทักมานะครับ ต่อรองได้นะครับ เอฟ ซี นะครับมีกำไรไม่ขาดทุนก็แบ่งได้นะครับ เนื้อจัดมากนะครับเนี่ยเก่าธรรมชาติดีนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ ชมกัน ทุกมุมนะครับ ด้านบนจะมีคราบคราบนะครับ นี่ฮะ สภาพจัดว่าน่ารักนะครับ เส้นด้ายเล็กบางขุนพรหมนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม สี่พันห้าร้อย บาทครับสนใจทักมานะครับผม โอเคนะครับ